ค่ะพบกับมัสซีนะคะ ในคลิปนี้นะคะมัสซีก็นำเพลงมาฝากอีกหนึ่งเพลงนะคะ นั่นก็คือเพลงดอกบัวค่ะ มาฟังเพลงดอกบัวกันเลยนะคะ ดอกเอ๋ยดอกบัวนั้นมีอยู่ทั่วในแดนดินถิ่นไทย ชูดอกงามอร่ามใบ สวยสมถูกใจจริงเจ้า สวยพราวอยู่ในบึง จะเด็ดบัวก็อยู่ไกล สองมือเอื้อมไปเท่าไรก็ไม่ถึง ได้แต่มองจ้องตะลึง ฉันขอจากบึงอำลา ขอลาไปก่อนเอยดอกเอ๋ยดอกบัวนั้นมีอยู่ทั่วในแดนดินถิ่นไทย ชูดอกงามอร่ามใบ สวยสมถูกใจจริงเจ้า สวยพราวอยู่ในบึง จะเด็ดบัวก็อยู่ไกล สองมือเอื้อมไปเท่าไรก็ไม่ถึง ได้แต่มองจ้องตะลึง ฉันขอจากบึงอำลา ขอลาไปก่อนเอ่ย เพลงดอกบัวนะคะก็ใช้เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมนะคะ ได้ผ่อนคลายอิริยาบถและก็เป็นเพลงที่มีความหมายดีๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมัสซีด้วยนะคะ เนื้อเพลงมัสซีจะเขียนไว้ที่คำอธิบายวิดีโอนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ